ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะพามา อัปเดต บรรยากาศที่ฟาร์มนะครับผมว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการให้อาหารยามเช้าๆนะครับเนี่ยครับ ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับผม <laughs> ก็จะมีไก่บ้านนะครับไก่บ้านแล้วก็เป็ด อี้เหลียงนะครับเป็ดอี้เหลียง เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังครับว่าเราทำอะไรไปบ้าง อ่านี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ที่เราทำใหม่นะครับผม เก่ามันทรุดโทรมมากเลยนะครับผมมัน ผุมันพังหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ อ่ากิ่งมะม่วงครับผมกิ่งมะม่วงอ่ามันผุนะครับมันก็ร่วงลงมาทำลงร่วงลงมาอ่าทับหลังคานะครับผมหลังคาก็หักนะครับ ทำให้ เกิดการเสียหายนะครับเกิดการ พังของเล้าไก่ของเรานะครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็กำลังทำ เริ่มทำได้สองวันแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมุงหลังคานะครับ วันนี้ก็จะเริ่มมุงหลังคานะครับก็จะได้ทั้งหมด อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดล็อกนะครับผม ก็จะเป็นล็อกผสมทั้งหมดแปดล็อกนะครับผม ก็จะใส่พ่อแม่พันธุ์นะครับคอกนี้จะใส่พ่อแม่พันธุ์นะครับ ส่วนข้อขุนหรือข้ออนุบาลก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นของไก่เล็กนะครับไก่รุ่นนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมให้อาหาร ก็ ค่อนข้างวุ่นวายนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ไก่ออกมาข้างนอกหมดเลยนะครับผมเพราะว่าเรากำลังปรับปรุงนะครับผมกำลังปรับปรุง ข้างไก่ไข่นะครับนี่ไก่ไข่พ่อพันธุ์โรดไอแลนด์เรดโรดไอแลนด์เรดอเมริกาก็ ปล่อยออกมาอยู่ข้างนอกก่อนนะครับผมส่วนแม่พันธุ์เราก็ขังไว้ในนู่นก่อนครับ นี่ครับ อ้วนๆเลยนะครับผม เนี่ยปัญหาถ้าปล่อยออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไล่ตีกันไม่ได้กินข้าวดีครับ นี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์เหลืองหางขาวนะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อันนี้เราก็ ทำได้สองวันแล้วครับผมก็ใช้ เสาเดิมนะครับใช้เสาเดิมแต่ว่าก็เปลี่ยนตัว คานนะครับเปลี่ยนตัวคานตัว เครื่องด้านบนนะครับเป็นไม้ยูคานะครับเพราะเรามีไม้ยูคาสังกะสีก็จะใช้สังกะสีเก่าเนี่ยครับผม ก็ใช้สังกะสีของมันดูว่าอันไหนจะ พอใช้ได้นะครับเราก็ใช้แล้วก็ทำแบบประหยัดนะครับผม แล้วก็โปรเจกต์ต่อไปนะครับเราจะทำคอกเป็ดนะครับเนี่ยทำคอกเป็ด เราจะทำเล้าเป็ดใหม่นะครับผมเพราะว่า น้ำมันรั่วครับเนี่ยครับน้ำมันรั่ว เนี่ยครับ เวลาเป็ดมานอนนะครับเวลาเป็ดมาไข่น้ำก็จะรั่วเนี่ยครับหลังคามันผุหมดแล้วนะครับมันรั่วหมดแล้วนะครับ นี่ก็จะมีแม่เป็ดกำลังวางไข่อยู่นะครับผมเป็ดบาร์บารี่นะครับผม อพอเราทำเสร็จนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นคอกเป็ดอี้เหลียงนะครับผมเป็นคอก เฉพาะเป็ดอี้เหลียงเลยนะครับผมเอาไว้ เลี้ยง เพื่อขายไข่เชื้อนะครับหรือขายลูกเป็ดนะครับ ของเฉพาะเป็ดอี้เหลียงนะครับผมส่วนเป็ดบาร์บารี่เราก็จะปล่อยออกด้านนอกนะครับ อ่าเนี่ยก็จะเป็น ต้นมะม่วงนะครับที่มันหักลงมาเราก็ทำการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับผมตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยครับ เนี่ยครับร่วงลงมาพังหมดเลยนะครับผมหลังคาเราก็ พังไปด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็เลยต้องทำใหม่นะครับผมก็เลยต้อง <laughs> ได้รื้อทำหลังคาใหม่นะครับผมเนี่ยครับ อันนี้ก็ เอากันแดดไว้เฉยไอ้กันฝนไว้เฉยครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการ มุงหลังคานะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มมุงหลังคา ลูกเป็ดก็เล่นน้ำนะกินอิ่มเสร็จแล้วก็ลงไปเล่นน้ำครับผม ส่วนตัวดำๆนั่นก็จะเป็นอ่าเป็ด มันหลาดนะเป็ดมันหลาดใหญ่นะครับแล้วก็ จะปล่อยออกเหมือนกันนะครับผมใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับเป็ดมันหลาดใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็จะเหลือไว้เฉพาะเป็ดอี้เหลียงนะครับผมผมจะเหลือไว้เฉพาะเป็ดอี้เหลียง จะได้ไม่เป็นการ ปนกันนะครับเวลา อยู่คอกผสมพันธุ์นะครับผมก็จะใส่ในคอกนี้นะครับผมเดี๋ยวจะทำคอกใหม่นะครับคือต่อ ต่อกันเลยนะครับกับคอกไก่นะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์โรดไอแลนด์ไว้นะครับ <laughs> ปล่อยออกมาอยู่ข้างนอกก่อนนะครับผม ตัวมอมแมมเลยนะครับโดนฝนด้วยแล้วก็คลุกขี้ฝุ่นด้วยนะคลุกคลุกดินด้วย เนี่ยเป็ดแบบเป็ดอี้เหลียงนะครับผมนี่เป็ดอี้เหลียง ตัวโตแล้วนะครับผมอายุประมาณสี่เดือนแล้วครับเนี่ยครับ เป็ดอี้เหลียงนะครับ เหลืออีกหน่อยคงจะไข่แล้วครับผมใกล้จะไข่แล้วเราก็เลยต้อง ทำคอกนะครับทำคอกให้เขาอยู่เฉพาะเป็ดส่วนของเป็ดอี้เหลียงนะครับผมจะได้ไม่ มีสายพันธุ์อื่นมาผสมนะครับผม นี่ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับโรดไอแลนด์เรดอเมริกานะครับ ตัวอ้วนๆเลยนะครับผม แต่อยู่ใกล้กันไม่ได้ครับเนี่ยนะครับ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ มันไล่ตีเขาหมดเลยครับอ่าเหลืองหางขาวนะครับ มันไม่ยอมให้ตัวอื่นเข้ามาใกล้เลยนะครับผม มัมแมมครับอยู่ข้างนอกเปียกฝนนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นลูกของเขานะครับผมนี่ลูกเหลืองหางขาวนะครับ อ่ เดี๋ยวให้ผมทำคอกอะไรดีๆเสร็จก่อนนะผมก็จะมาถ่ายให้ชมกันนะว่า มามีลูกกี่ตัวนะครับสีสันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ พร้อมเปิดแบ่งนะครับผม มีเปิดแบ่งลูกด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ รวมถึงไก่ไข่ด้วยนะครับรวมถึงไก่ไข่ด้วยนะครับ Rhode Island Red อ่า อเมริกานะครับแล้วก็ Rhode Island White Rhode Island White เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับจากประเทศอังกฤษนะครับส่วน Rhode Island Red นี่จะเป็นสายพันธุ์จากประเทศอเมริกานะครับก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ อ่าไลน์นะครับแล้วก็ เพจ Facebook นะครับไว้ที่ รายละเอียด คลิปนะครับผมสามารถเข้าไปค้นหาได้นะครับ แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันก็ได้ครับผมว่า อ่าเรามีอะไรแบ่งบ้างนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะ <coughs> ขอตัวไป เตรียมตัวนะครับทำงานนะครับเดี๋ยวขึ้นมุงหลังคานะครับผม เดี๋ยวจะตัดหญ้าให้วัวด้วยนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นวัว แม่สาวของเรานะครับเป็น ลูกกระทบบราซิลนะครับผม หูยาวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดหญ้าให้วัวด้วยนะครับหญ้าหมดแล้ว <laughs> กินเก่งมากครับผมเนี่ยครับสภาพเปลี่ยนแปลงไหมครับจากตอนแรกคลิป ที่แล้วพร้อมมากเลยนะครับตอนเอามาทีแรกอันนี้ก็เอามาได้ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วครับผมเอามาได้เดือนกว่าๆแล้วก็มีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วนะครับผม เนี่ยครับดูท้องนะครับผมดู อ่าซี่โครงนะครับผม เนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณนี้ครับกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกก็ขึ้นมาแล้วครับผม เนี่ย ชอบเล่นครับผมชอบหยอก คุณคนครับกินหญ้าดีนะครับผมเอาหญ้าอะไรให้กินก็กินหมดนะครับ ไม่เลือกหญ้านะครับ เนี่ย นี่ก็ พามาชมบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมไงวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ